สวัสดีครับทุกคน Hello Good afternoon เดี๋ยวเรามาดู ผมได้ทำว่าวจุฬาตัวเล็กนะครับผม ตัวเล็กแต่แอกใหญ่ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ ว่างนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็แล้วครับ นึกขึ้นได้ว่าทำว่าวตัวเล็กบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยทำตัวเล็กเลยนะครับผม ก็ไม่ได้เล็กมากเท่าไหร่ก็ประมาณ 66 เซน ประมาณ 66 อะครับ นี่นะ แล้วก็ ไม้อก ตรงกลางนี้ 61 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างจากนี้มานี้ นี้มานี้ก็ 6 เซนครับ 6 เซนติเมตรนี่ จากหัวมาปีกบน 20 เซนครับ ประมาณ 21 นะครับ จากปีกบนมาปีกล่างก็ประมาณ จากนี้นี้ 21 จากนี้มานี้ก็ 21 ครับ แล้วก็ จากปีกล่างมาที่ท้ายเข็ม 21 ครับ 3 ส่วนแบ่งเท่าๆกัน ไม่ว่าไม้จะยาวประมาณไหนก็ วัดความยาวของไม้ทั้งหมดก่อนว่าเท่าไหร่แล้วก็เวลาเราตัดไม้เราไม่ได้วัดใช่ไหมถึงเราก็ตัดเสร็จเรามาวัด สมมติได้เท่าไหร่ก็เอามาหาร3เหมือนกับผม61อันนี้ทุกคน ก็มาหาร3เลยนะจะได้3ส่วน แล้วก็ อันนี้ก็3ส่วนก็ ช่วงละ21เซนนะครับประมาณ21 21 21 21เท่ากันนะครับ หลักสูตรหลักๆเลยนะครับ แล้วก็เหลาปีก ตรงนี้แข็งๆนะครับ แล้วก็มาเหลาปลายปีกให้อ่อนๆมันจะขึ้นง่าย ถ้าเป็นว่าวจุฬาก็ว่าวจุฬาว่าวนกก็ เหลาที่ตรงนี้ ให้มันแหลมๆแบบเหมือนเข็มนะให้แหลมๆแล้วก็ไปใหญ่ที่หัวแต่ถ้าใครอยากใส่แอกก็ เหลาที่หัวให้มันเบาๆนะครับให้มันหนักหางก็ได้แล้วก็เราเผื่อไว้ถ่วงเอกเผื่อไว้ใส่เอกด้วยนะ เนี่ยสายทองก็มัดตรงกลาง มัดตรงกลาง นี่ตัวจิ๋ว ตัวเล็กแต่ว่าเสียงนี่เสียงไม่เล็กนะครับเสียงดังมาก นี่ เดี๋ยวรอชมการปล่อยว่าวตัวนี้ได้ครับผมในคลิปต่อไปนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผมโอ้ผมลืมบอก จากเอวมาตรงนี้นะประมาณเท่ากับหัวนะครับ6เซนเหมือนกัน ประมาณ6เซน แล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบความสวยงามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ